ที่จริงห้องสื่อสารนี้จะใช้ได้เฉพาะกัปตันของยานและผู้ที่ได้รับอนุญาตพิเศษเท่านั้น อืม อ่า ค่ะ แล้วกัปตันอนุญาตแล้วใช่ไหมคะ แน่สิครับคุณหนูลิศ ฉันค่อนแคะด้วยคำว่าคุณหนูแบบนี้ นี่ก็แปลว่าเขาคงจะรู้ประวัติเรื่องราวของฉันสินะ เชิญคุยกันตามสบายก็แล้วกัน เอสอาพูดจบก็เดินออกจากห้อง ฉันเดินเข้ามาในห้องสื่อสารเฉพาะกัปตัน แล้วต้องตกใจที่พบกับร่างของคนที่คุ้นเคยอยู่ในนั้น เป็นไปได้ยังไง ไม่สิ นี่มันแค่ภาพโฮโลแกรมของพ่อเท่านั้น เอ้ยแบร์ ทำไมพ่อดูไม่แก่เลย ตกใจเหรอที่เห็นพ่อ ไม่ได้ตกใจสักหน่อย ยังจะมาทำเหมือนไม่มีอะไรอีก ลูกทำแบบนี้ได้ยังไงลิศ รู้ไหมว่าตัวเองอยู่ในอันตรายแค่ไหน ลูกไม่เหมือนกับมนุษย์จักรกลคนอื่น หนูแค่อยากใช้ชีวิตของตัวเองเท่านั้น ลูกก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราคุยกันแล้ว เราจะรอจนกว่าจะหาทางออกจาก อ๋อทาง เราจะรอจนกว่าจะหาทางออกในชีวิตของลูกได้ แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะคะ หนูขอเปลี่ยนมนุษย์จักรกลเลย พ่อก็ไม่ยอม การที่ลูกเป็นมนุษย์อย่างที่ตัวเองเป็นอยู่ มันคือสิ่งที่พิเศษนะลิศ มันคือสิ่งที่มนุษย์จักรกลอย่างพ่อโหยหา และมนุษย์คนอื่นอีกมากมาย มนุษย์จักรกลคนอื่นอีกมากมาย ก็ยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้รู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆ พ่อแค่อยากให้ลูกได้ลิ้มรสชาติของการเป็นมนุษย์ ก่อนที่จะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล ก่อนที่จะเปลี่ยนแบบพ่อไปตลอดกาล พ่อรู้ไหมคะ หนูไม่เคยรู้สึกถึงการเป็นมนุษย์เลยค่ะพ่อ หนูกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักโทษมากกว่า หนูไม่มีเพื่อน หนูไม่เคยได้ออกไปไหนมาไหนเลย 18 ปี ไม่เคยได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับใครนอกจากพ่อแม่ บอดี้การ์ด แล้วก็หุ่นยนต์ อืม ชีวิตแบบนั้นหนูไม่ต้องการ ไม่ว่าลูกจะพูดยังไงก็ตาม พ่อจะไปรับลูกกลับบ้าน หนูไม่กลับ ลิศ กว่าพ่อจะเดินทางมาถึงปีจริงก็ใช้เวลาเป็นเดือน พ่อจะให้ไอ้ค้านทำจรวดที่เร็วที่สุด ก็คงใช้เวลาไม่ถึงเดือน จะเอาระบบความไวแสงไปเลย พ่อ ไม่มีทางหรอกความไวแสงมันยังคิดค้นไม่สำเร็จนะคะ อีกอย่าง สุดเขตแดนทางเหนือแบบนี้มีทั้งอันตราย และก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอพ่อระหว่างทางบ้าง แล้วแผนการสำรวจก็เคลื่อนย้ายยานตลอดเวลาด้วย ถ้าไม่ได้มาอยู่ยานไฮเทคแบบหนู ก็เพราะแบบนั้นนั่นแหละพ่อถึงต้องไปรับลูกกลับบ้านไง ถึงจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะถึงปีจริง พ่อก็จะทำเพื่อลูกรักให้ได้ อย่ามาเลยพ่อ เรื่องนี้หนูขอร้องล่ะ หนูอยู่บนยานหนูไม่เป็นไรหรอกค่ะ จะไม่เป็นอันตรายได้ยังไง มันก็แค่ยานสำรวจไม่ใช่ยานรบ เรามีภารกิจแค่ศึกษาไม่ได้มารบกับกบฏ หนูเป็นแค่ผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญด้านพืชกับสมุนไพรก็เท่านั้น พ่อให้หนูทำงานต่อไปเถอะ แต่พ่อเป็นห่วง ไม่เข้าใจเหรอฮะเด็กดื้อ ลูกจะกินอยู่ยังไง ลูกไม่เหมือนคนอื่นอย่าลืมข้อนั้นสิ หนูปรับตัวได้แล้วค่ะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะ ที่ไปอ้วกใส่ <laughs> เอ็ดลา ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับร่างกายของหนูเลย พวกเขาคิดว่าหนูเป็นมนุษย์จักรกลเหมือนกัน โอ๊ยให้ตาย ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกจะผ่านการทดสอบจนเป็นลูกเรือได้ บ้าชะมัด ระบบตรวจสอบของอาณาจักรนี้แม่งอ่อนด๋อยขนาดนี้เลยเหรอ เปล่าหรอก หนูแค่วางแผนมาดี ภายใน1 ปีหนูจะกลับไปที่เมืองหลวงแล้วค่ะ พ่อรอหนูอยู่ที่นั่นนะคะ ปีเดียวเองนะคะ นะคะ นะคะ ไม่ พ่อทำใจไม่ได้ ลูกสาวที่พ่อรักและทะนุถนอม ต้องไปอยู่กลางดินกินกลางทราย พ่อนี่เวอร์ตลอด หนูอยู่บนยานที่ทันสมัยที่สุด ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกค่ะ อันที่จริงยานนี้ก็ถูกสร้างด้วยลุงค้าน มันแข็งแรง ปลอดภัย แถมลูกเรือทุกคนก็มีความสามารถกันทั้งนั้น เฮ้อ ยังไงลูกก็จะนั่งยันนอนยันว่าจะไม่กลับบ้านใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วถ้าพ่อไม่สนล่ะ ลูกก็รู้ว่าพ่อมีเหตุผลมากพอ ยังไงลูกก็เปราะบางมาก ถ้าพ่อบังคับพาตัวหนูกลับ หนูจะกระโดดออกจากยานซะเลย อย่านะ โอเค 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 พ่อยอมแล้ว จริงนะ จริงสิ แต่ว่ามีข้อแม้ที่ลูกต้องติดต่อพ่อบ้าง พ่อเป็นเพื่อนกับนิธิ อ๋อ ลูกขอให้เขามาใช้ห้องนี้ เพื่อติดต่อพ่อได้ทุกเมื่อ อันที่จริงพ่อคือสปอนเซอร์หลักในการทำยานนี้ด้วยซ้ำ เฮ้อ ใครจะคิดว่าลูกสาวตัวเองจะหนีมาอยู่ที่นี่ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่ากัปตันรู้แล้วว่าหนูคือลูกสาวของพ่อ ใช่ แต่เขาไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายของลูก อันที่จริงห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดนะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าความลับเรื่องร่างกายของลูกแพร่งพรายออกไปเมื่อไหร่ สัญญากับพ่อสิว่าลูกจะต้องกลับบ้าน ลิศ ก็ได้ค่ะ คำไหนคำนั้นนะ ถ้าคนรู้เรื่องร่างกายของลูกมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ค่ะพ่อ ดูแลตัวเองให้ดี พ่อจะลองเชื่อใจและไว้ใจลูกสักครั้งดู อย่าทำให้พ่อผิดหวังล่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลย เชอะ ทำมาเป็นบอกรักเขา น่ะ ก็หนูรักพ่อจริงๆนี่คะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูค่ะ ได้ 17 คะแนนเลย เย้ ต่อไปบทที่ 3 แล้ว